อย่างการรู้ลมหายใจนะ ตำราเขาจะพูดยาวมากเลย หายใจเนี่ยให้รู้รู้ลงไปถึงท้องนะ เห็นลมไหลไปที่ท้องแล้วเห็นลมเคลื่อนออกมา จิตมัวสนใจอยู่ที่ตัวลมนะ อุ้ยเสียเวลาเมื่อก่อนหลวงพ่อก็ทำอย่างนั้นนะเต็มรูปแบบ แต่พอหายใจไปหายใจไปลมมันเหลืออยู่ที่แค่ปลายจมูกนิดเดียวอะนะมันเหมือนประตูของลมที่ไหลเข้าไหลออกนะ เราไม่ต้องไปเฝ้ามันตลอดสายเราเสียเวลา นะถ้าฝึก โตแล้วเรียนรัดเนี่ยรู้สึกอยู่ตรงนี้รู้สึก เห็นลมมันไหลเข้าไหลออกที่จมูก ถ้าดูลมหายใจเข้าหายใจออกที่จมูกยังไม่ถนัดนะ ลองรู้สึกไปที่โพรงจมูก เวลาเราหายใจนะ หายใจเข้าเนี่ยลมก็จะกระทบข้างในเนี่ยในโพรงจมูก นะหายใจออกลมก็กระทบออกมา ตอนหายใจเข้านะลมเย็นๆก็กระทบ ตอนหายใจออกลมร้อนๆก็กระทบ ลองทำดูซิทำเป็นไหม รู้อยู่ที่โพรงจมูกเนี่ย เห็นลมมันไหลเข้าเห็นลมมันไหลออก ลองดูซิได้ไหม ถ้าดูต่อไปก็จะเห็นให้ลมเข้ามันเย็นลมออกมันร้อน